เอ็ดและลอเรน วอร์เรน สองสามีภรรยาผู้เคร่งศาสนาที่มักจะถูกเรียกให้ไปจัดการกับปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติอยู่เสมอ กว่า ห้าสิบ ปีที่พวกเขาได้รับการยอมรับในอเมริกาให้เป็นผู้เชี่ยวชาญชั้นแนวหน้าในเรื่องวิญญาณ เอ็ดผู้เป็นสามีเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปีศาจ ส่วนลอเรนเธอเป็นร่างทรงซึ่งหลายๆคนคงดูไม่ออก เพราะเธอดูเป็นคนธรรมดาไม่ได้ดูลึกลับและน่ากลัวเลยสักนิดทั้งสองออกเดินทางช่วยเหลือผู้คนมาแล้วมากมาย ทั้งคดีบาทหลวงที่ถูกผีสิง คดีผู้คนถูกทำร้าย คดีเหยื่อที่ถูกละเมิด และอีกหลายๆคดีที่สร้างชื่อเสียงให้กับพวกเขา เอ็ดและลอเรน คู่รักนักล่าปีศาจ พวกเขาได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีแปลกๆมากมาย สำหรับคนที่ไม่เชื่อ เอ็ดและลอเรนก็ไม่ต่างอะไรกับพวกสิบแปดมงกุฎแต่สำหรับคนที่เชื่อพวกเขาคือฮีโร่ที่คอยช่วยเหลือผู้คนให้พ้นจากความทุกข์ และที่พี่นานาจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ เป็นการรวบรวมคดีสุดหลอนของคู่รักนักล่าปีศาจที่ได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์สยองขวัญกันไปเรียบร้อยแล้ว เก้าคดีสุดหลอนของเอ็ดและลอเรน คดีที่เก้า บ้านผีสิงที่เอนฟิลด์ เรื่องราวสุดหลอนของบ้านผีสิงที่เอนฟิลด์คือแรงบันดาลใจสำคัญซึ่งเป็นที่มาของหนัง The Conjuring สอง หลังจากที่เพ็กกี้ ฮอดสันได้ย้ายมาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้กับลูกๆเรื่องราวแปลกๆก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อเจเน็ตและมาร์กาเร็ตลูกสาวของเธอพยายามเล่นผีถ้วยแก้วกันในบ้าน ในคืนวันที่ สามสิบ สิงหาคม หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เจเน็ตอ้างว่าเธอเห็นเตียงของน้องชายขยับได้เอง และวันต่อมาเมื่อเพ็กกี้ได้ยินเสียงแปลกๆจากด้านบน เมื่อเธอเดินขึ้นไปดูลูกๆที่ห้อง แรงลึกลับบางอย่างก็พยายามผลักตู้มาขวางประตูเพื่อขังพวกเธอเอาไว้ หลังจากที่ตำรวจได้เข้ามาตรวจสอบบ้าน แคโรลีน ฮิป ตำรวจสาวได้ลงบันทึกประจำวันไว้ว่า เธอเห็นเก้าอี้นั่งลอยตัวขึ้นเหนือพื้นและเคลื่อนไหวได้เอง เป็นระยะประมาณ สามถึงสี่ ฟุต หลังจากนั้นเรื่องราวของครอบครัวฮอดสันก็กลายเป็นที่สนใจของสื่อมวลชน ว่ากันว่ามีประจักษ์พยานมากกว่า สามสิบ คนที่เห็นการเคลื่อนไหวของเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหลังนี้ ข้าวของที่ลอยไปลอยมาได้เอง เรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเจเน็ตแสดงอาการเหมือนถูกผีเข้า และพูดด้วยน้ำเสียงของชายชราที่กล่าวว่าตนเองคือบิล วิลคินส์ ชายที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่และเสียชีวิตบนเก้าอี้ในห้องรับแขกด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก นอกจากนี้เจเน็ตยังอ้างว่าครั้งหนึ่งร่างของเธอเคยถูกแรงลึกลับบางอย่างยกลอยขึ้นเหนือพื้น แม้ว่าใน The Conjuring สอง เอ็ดและลอเรนจะเป็นผู้ที่เข้ามาช่วยครอบครัวฮอดสันจากเหตุการณ์เลวร้ายในครั้งนั้น แต่ในความเป็นจริงพวกเขากลับมีส่วนร่วมในเหตุการณ์เพียงเล็กน้อย โดยทั้งคู่เข้ามาในลักษณะของผู้สังเกตการณ์เท่านั้น ตามคำบอกเล่าของเจเน็ต เรื่องราวแปลกๆในบ้านของเธอเริ่มจะดีขึ้น เมื่อมีพระรูปหนึ่งได้เข้ามาช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แต่กระนั้นก็ตามพวกเธอยังคงได้ยินเสียงแปลกๆ และรู้สึกว่าตัวเองถูกจ้องมองโดยใครบางคนอยู่เสมอ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ยังคงมีเรื่องแปลกๆอีกหลายอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวฮอดสัน จอนนี่น้องชายของเจเน็ต ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเพียงวัย สิบสี่ ปี นอกจากนี้ผู้ที่ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อจากพวกเธอก็ยังอ้างว่าพวกเขาพบอะไรแปลกๆหลายอย่าง และตัดสินใจย้ายออกจากบ้านไป หลังจากที่อยู่ที่นั่นได้เพียงแค่สองเดือนเท่านั้น คดีที่แปด หญิงชุดขาวในสุสานยูเนียน สุสานยูเนียนคือสุสานเก่าแก่ในบริเวณอีสตันคอนเนคติคัต ซึ่งมีประวัติที่ย้อนไปถึงช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย และได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสุสานที่เฮี้ยนที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกา มีหลายคนพูดตรงกันว่าเคยพบเห็นหญิงลึกลับคนหนึ่งที่สุสานแห่งนี้ โดยหญิงคนดังกล่าวได้ใส่ชุดสีขาวที่ดูคล้ายกับชุดราตรีหรือชุดแต่งงาน ชายคนหนึ่งอ้างว่าในคืนหนึ่งที่เขาขับรถผ่านสุสานแห่งนี้ หญิงคนดังกล่าวได้ปรากฏตัวขึ้นกลางถนนอย่างกระทันหัน จนเขาเบรกไม่อยู่และพุ่งชนเธอเข้าอย่างจัง แต่หลังจากที่เขาเดินออกมาจากรถ เขากลับไม่พบอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว หลายคนเชื่อว่าหญิงชุดขาวคือวิญญาณของแฮร์เรต ซีลี หญิงที่สูญเสียลูกชายและพยายามเดินตามหาลูกชายของเธอในสุสานแห่งนี้ ต่อมาเอ็ดและลอเรนได้เข้ามาตรวจสอบสุสาน และเอ็ดได้อ้างว่าเขาเคยเห็นหญิงชุดขาวคนดังกล่าว และยังสามารถถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ได้อีกด้วย คดีที่เจ็ด มนุษย์หมาป่า ในคืนวันที่ ห้า ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าแปดสาม บิล แรมซี่ ชายชาวอังกฤษ ได้เกิดอาการเจ็บปวดที่หน้าอกอย่างรุนแรง และเขาก็รีบพาตัวเองไปโรงพยาบาลในทันที เมื่อไปถึงที่นั่น บิลก็เริ่มแสดงอาการประหลาดด้วยการส่งเสียงคำรามและกัดแค้นนางพยาบาลคนหนึ่ง จนตำรวจและพนักงานที่โรงพยาบาลต้องมัดเขาไว้กับเตียงรถเข็น และหลังจากที่ได้สติ บิลก็จำเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ได้เลย ย้อนกลับไปในวัยเด็ก บิลเคยพบเหตุการณ์ทำนองนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อเขารู้สึกถึงอุณหภูมิในร่างกายที่ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว และได้เห็นภาพหลอนว่าตัวเองเป็นหมาป่า ซึ่งในครั้งนั้นบิลก็ได้ใช้มือและฟันของเขาทำลายรั้วบ้านของตัวเองจนพังโดยไม่รู้ตัว ต่อมาในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด บิลได้เดินทางมายังสถานีตำรวจ เพื่อขอให้ตำรวจจับเขาไว้ก่อนที่จะควบคุมตัวเองไม่ได้ และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มแสดงอาการคล้ายกับหมาป่าอีกครั้ง และมันต้องอาศัยแรงของนายตำรวจถึงหกคนในการทำให้เขาสงบลงได้ หลังจากที่ได้รู้เรื่องราวอันแปลกประหลาดนี้ เอ็ดและลอเรนรวมทั้งทีมงานอีกหลายคน ได้อาสาที่จะนำตัวบิลมาทำพิธีไล่ผีที่โบสถ์แห่งหนึ่งในอเมริกา ในระหว่างการทำพิธี บิลก็เกิดอาการตัวสั่น ส่งเสียงร้องคำราม และพยายามดิ้นอย่างหนัก ก่อนที่จะค่อยๆสงบลง และหลังจากวันนั้นอาการประหลาดของบิลก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย คดีที่หก ครอบครัวสเมิร์ล ครอบครัวสเมิร์ลอ้างว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เป็นต้นมา พวกเขามักจะพบอะไรแปลกๆ ในบ้านของตัวเองที่เพนซิลเวเนียอยู่เสมอ อย่างรอยข่วนที่คล้ายกับกรงเล็บสัตว์บนกำแพง ห้องน้ำที่ชักโครกได้เอง และทีวีที่อยู่ๆก็ระเบิดขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล นอกจากนี้พวกเขายังอ้างว่าสิ่งลึกลับบางอย่างได้โยนสุนัขของพวกเขาใส่กำแพง ผลักลูกสาวของพวกเขาตกบันได และที่แปลกที่สุดก็คือพยายามล่วงเกินทางเพศแจ็คผู้เป็นสามีอีกด้วย ในปี หนึ่งเก้าแปดหก ครอบครัวสเมิร์ลได้เชิญเอ็ดและลอเรนให้เข้ามาช่วยดูบ้านหลังนี้ และเอ็ดได้กล่าวว่าเขารู้สึกได้ถึงอุณหภูมิในบ้านที่ลดต่ำลงอย่างผิดปกติ และมองเห็นมวลสีดำขนาดใหญ่ภายในบ้าน ซึ่งเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นปีศาจที่มีพลังอย่างร้ายกาจ เอ็ดยังเล่าอีกว่าปีศาจพยายามไล่พวกเขาออกไปด้วยการเขย่ากระจกและเฟอร์นิเจอร์อย่างรุนแรง และครั้งหนึ่งพวกเขายังพบเห็นข้อความบนกระจกที่เขียนว่าออกไป เจเน็ต สเมิลผู้เป็นภรรยาได้กล่าวว่าพวกเขาได้เชิญพระมาทำการขับไล่ผีออกไปถึงสามครั้งและหลังจากที่พวกเขาเริ่มสวดมนต์ภาวนากันอย่างหนักทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นแต่กระนั้นพวกเขาก็ยังคงได้ยินเสียงเคาะและมองเห็นเงาแปลกๆอยู่บ้างเป็นครั้งคราวต่อมาเรื่องราวของครอบครัวสเมิลก็ได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ที่ฉายทางทีวีในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ซึ่งใช้ชื่อว่า The Haunted คดีที่ห้า เรื่องหลอนในคอนเนคติคัต ในปี หนึ่งเก้าแปดหก อัลเลน สนีเดเกอร์ และคาร์เมน สนีเดเกอร์ ได้ตัดสินใจย้ายครอบครัวเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านเก่าแก่หลังหนึ่งในเซาทิงตัน คอนเนคติคัต เพื่อให้ฟิลิปลูกชายคนโตซึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็งเดินทางไปยังโรงพยาบาลได้สะดวกขึ้น ต่อมาครอบครัวสนีเดเกอร์ก็ได้ค้นพบว่าบ้านหลังนี้เคยถูกใช้เป็นสถานที่ในการประกอบพิธีศพมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ โดยพวกเขาได้ค้นพบอุปกรณ์ทำศพและรูปถ่ายของคนตายจำนวนมากอยู่ในบ้าน หลังจากที่ย้ายเข้ามาฟิลิปอ้างว่าเขาได้พบวิญญาณของชายหนุ่มผมยาวที่พยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเขา และฟิลิปก็เริ่มมีนิสัยใจคอที่เปลี่ยนไป นอกจากนี้คนในครอบครัวก็ได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดหลายอย่าง เช่น น้ำถูพื้นที่เปลี่ยนเป็นสีแดงฉานโดยอธิบายเหตุผลไม่ได้ และครั้งหนึ่งคาเมนยังอ้างว่าบางสิ่งบางอย่างพยายามใช้ม่านในห้องอาบน้ำคลุมหน้าเธอจนเกือบขาดอากาศหายใจ ก่อนที่หลานสาวของเธอจะมาช่วยไว้ได้ทัน ครอบครัวสนีเดเกอร์ได้ตัดสินใจติดต่อเอ็ดและลอเรนให้เข้ามาดูบ้านหลังนี้ และพวกเขาก็ได้ค้นพบว่าอาถรรพ์ของบ้านหลังนี้เริ่มต้นขึ้นจากสัปเหร่อคนหนึ่งที่พยายามจะมีอะไรกับศพ และทางเดียวที่จะช่วยพวกเขาได้ก็คือการทำพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไป เรื่องราวของครอบครัวสนีเดเกอร์ได้ถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์ โดยใช้ชื่อว่า The Haunting in Connecticut ในปี สองพันเก้า ซึ่งลอเรนได้ออกมาแสดงความเห็นว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องจริงที่เธอได้เจอในบ้านหลังนี้น้อยมาก คดีที่สี่ ฆาตกรปีศาจที่บรุกฟิลด์ นี่คือคดีแปลกอีกคดีหนึ่งของเอ็ดและลอเรน ผู้ต้องหาฆาตกรรมได้อ้างว่าตนเองถูกสิงสู่โดยปีศาจจนก่อเหตุร้าย ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เดวิด เกรเซล เด็กชายอายุ สิบเอ็ด ปี อ้างว่าตนเองถูกคุกคามโดยวิญญาณชายแก่ที่พยายามห้ามไม่ให้ครอบครัวของเขาย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ หลังจากนั้นเดวิดก็เริ่มมีอาการแปลกๆ และมีรอยฟกช้ำตามร่างกาย ครอบครัวของเดวิดได้ติดต่อเอ็ดและลอเรน และลอเรนก็อ้างว่าเธอมองเห็นหมอกควันสีดำอยู่ข้างตัวเดวิด และแนะนำให้ทางครอบครัวทำพิธีไล่วิญญาณร้าย ในระหว่างที่ทำพิธีกรรมวิญญาณร้ายได้พูดถึงเหตุการณ์ฆาตกรรมบางอย่างและตามคำให้การของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ อาเน่แฟนของเดบบี้พี่สาวของเดวิดได้ท้าทายปีศาจให้ออกจากร่างของเดวิดมาสิงในร่างของตนแทนและแล้วในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่ออาเน่ได้ลงมือฆ่าอลันโบโนเจ้าของบ้านที่เขาเช่าอยู่ด้วยการใช้มีดแทงเข้าไปที่หน้าอกและท้องของเขาหลายแผล ซึ่งตรงกับเหตุการณ์ฆาตกรรมที่ปีศาจร้ายเคยบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวลอเรนได้บอกกับตำรวจว่าเธอเชื่อว่าทุกอย่างที่อาเน่ทำลงไปนั้นเกิดขึ้นจากปีศาจที่ย้ายร่างของเดวิดมาสิงสู่อยู่ในร่างของอาเน่แทนและนั่นก็ทำให้คดีเป็นที่สนอกสนใจของสื่อมวลชนจำนวนมากคดีดังกล่าวได้กลายมาเป็นคดีแรกในอเมริกาที่ผู้ต้องหาพยายามปกป้องตัวเองในชั้นศาลด้วยการอ้างว่าตนเองถูกปีศาจเข้าสิงแต่สุดท้ายแล้วพยานหลักฐานต่างๆก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้อาเน่พ้นผิดไปได้ คดีที่สาม บ้านอมิตี้วิล บ้านหลังนี้ถือได้ว่าเป็นบ้านผีสิงที่ดังที่สุดหลังหนึ่งในอเมริกาเลยก็ว่าได้ ว่ากันว่าบ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ และบ้างก็ลือกันว่ามันถูกสร้างขึ้นบนที่ดินที่เป็นสุสานเก่าของชาวอินเดียแดง และครั้งหนึ่งผู้ที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ก็เคยใช้มันในการเรียนรู้ศาสตร์มืดบางอย่าง หลังจากที่ครอบครัวเดเฟโอได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ เหตุการณ์สยองขวัญก็ได้เกิดขึ้นในคืนวันที่ สาม พฤศจิกายน หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เมื่อรอนลูกชายคนโตใช้ปืนไล่ยิงสมาชิกในบ้าน พ่อ แม่ น้องชายสองคน และน้องสาวอีกสองคน จนเสียชีวิตทั้งหมด โดยรอนอ้างว่าเขาทำทุกอย่างลงไปภายใต้การบงการของปีศาจร้าย หนึ่งปีต่อมา จอร์จ ลัส และเคที่ ลัส ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้พร้อมกับลูกๆของพวกเขา ก็ได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดหลายอย่าง เช่น แมลงวันมากมายภายในบ้าน เมือกสีเขียวที่ไหลออกมาจากกำแพง และอุณหภูมิห้องที่หนาวเย็นกว่าปกติ นอกจากนี้มิสซี่ลูกสาวของพวกเขายังชอบพูดคุยกับเพื่อนในจินตนาการที่เป็นเด็กผู้หญิงที่ชื่อโจดี้ และจอร์จก็อ้างว่าเขามักจะตื่นขึ้นมาในเวลาตีสามสิบห้านาทีของทุกวัน ซึ่งต่อมาเขาก็ได้ทราบว่ามันคือเวลาที่เหตุการณ์ฆาตกรรมได้เกิดขึ้น ในที่สุดครอบครัวลัสก็ได้ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านไป หลังจากอยู่ที่นั่นได้เพียง ยี่สิบแปด วัน และนั่นก็ทำให้บ้านอมิตี้วิลเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนจากทั่วทุกสารทิศ เมื่อเอ็ดและลอเรนได้เข้ามาตรวจสอบบ้านหลังนี้ ทีมงานสามารถเก็บภาพเด็กลึกลับคนหนึ่งได้ โดยที่ทุกคนในวันนั้นต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า วันนั้นไม่มีเด็กอยู่ในบ้าน เรื่องราวสุดหลอนของบ้านอมิตี้วิลเคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้วในชื่อ Amityville Horror ในปี หนึ่งเก้า เจ็ดสิบเก้า ก่อนที่จะถูกนำมารีเมคในปี สองพันห้า และล่าสุดเรื่องราวของบ้านหลังนี้ก็ถูกนำมาพูดถึงอีกครั้งในฉากเปิดอันสุดสะพรึงของ The Conjuring สอง คดีที่สอง ครอบครัวเพอรอน เรื่องราวของครอบครัวเพอรอนคือเรื่องที่ถูกเล่าเอาไว้ใน The Conjuring ภาคแรก ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ โรเจอร์ เพอรอน และแคโรลีน เพอรอน สองสามีภรรยาและลูกสาวทั้งห้าคนของพวกเขา ได้ย้ายเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่โรดไอแลนด์ ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปี ตลอดเวลาที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ครอบครัวเพอรอนต้องพบกับเหตุการณ์ประหลาดหลายอย่าง และต่อมาพวกเขาก็ได้รู้ว่าผู้ที่เคยอาศัยอยู่ก่อนหน้านี้ต้องเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น การผูกคอตาย การจมน้ำ รวมไปถึงการถูกฆ่าข่มขืน เมื่อเอ็ดและลอเรนได้เข้ามาสืบคดีนี้ พวกเขาก็ได้ค้นพบว่าบ้านหลังนี้เป็นที่สิงสู่ของดวงวิญญาณมากมาย และที่น่ากลัวที่สุดก็คือดวงวิญญาณของเบชีบาทาเยอร์ ซึ่งออกมาคุกคามแคโรลีนอยู่เป็นประจำ ตามข้อมูลที่หาได้เบชีบาเกิดในปี หนึ่งแปดหนึ่งสอง และในวันหนึ่งเมื่อทารกของเธอเสียชีวิต หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเบชีบาได้ฆ่าลูกของตัวเองเพื่อบูชาปีศาจ และแม้จะไม่มีหลักฐานใดๆมาเอาผิดกับเธอได้ แต่หลายคนก็ยังปักใจเชื่อว่าเธอคือแม่มด แม้ว่าในตอนจบของหนัง The Conjuring เอ็ดและลอเรนจะสามารถปราบวิญญาณร้ายได้สำเร็จ แต่ในชีวิตจริงครอบครัวเพอรอนต้องอดทนอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้พร้อมวิญญาณร้ายอยู่นานถึงสิบปี ก่อนที่พวกเขาจะมีเงินพอที่จะย้ายออกไปอาศัยอยู่ในบ้านหลังอื่น และมันก็เป็นประสบการณ์หลอนที่อยู่กับพวกเขาไปทั้งชีวิต คดีที่หนึ่ง แอนนาเบล เรื่องราวสุดหลอนของแอนนาเบลเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เมื่อดอนน่าพยาบาลฝึกหัดได้รับของขวัญจากแม่เป็นตุ๊กตาวินเทจตัวหนึ่ง ดอนน่าและแองจี้เพื่อนร่วมห้องของเธอเริ่มสังเกตเห็นว่าตุ๊กตาตัวนี้มักจะเปลี่ยนท่าทางของตัวเองไปเรื่อยๆ ต่อมามันก็เริ่มย้ายตำแหน่งตัวเองไปตามที่ต่างๆในระหว่างที่พวกเธอไม่อยู่ และพวกเธอยังพบข้อความแปลกๆบนกระดาษที่ตกอยู่ในห้องอีกด้วย หลังจากที่ติดต่อคนทรงให้เข้ามาช่วยดู พวกเธอก็ได้รับคำตอบว่าตุ๊กตาตัวนี้ถูกสิงโดยวิญญาณของเด็กผู้หญิงที่มีชื่อว่าแอนนาเบล ฮิกกินส์ และถึงจะรู้อย่างนั้น ดอนน่าและแองจี้ก็ยังตัดสินใจเก็บตุ๊กตาไว้ในห้องต่อไป แต่แล้วเรื่องราวแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นกับพวกเธออย่างหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนคนหนึ่งของดอนน่าและแองจี้เขาอ้างว่าเคยถูกตุ๊กตาตัวดังกล่าวทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ ในที่สุดสองสาวก็ตัดสินใจติดต่อเอ็ดและลอเรนให้เข้ามาช่วยตรวจสอบตุ๊กตาและทั้งคู่ก็เชื่อว่าสิ่งที่สิงสู่อยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ไม่ใช่วิญญาณของเด็กผู้หญิง แต่มันคือปีศาจร้ายซึ่งมีเป้าหมายที่จะเข้าสิงสู่ในร่างมนุษย์เป็นอันดับต่อไป หลังจากที่ได้ทำพิธีปัดเป่าความชั่วร้ายออกไปจากห้อง เอ็ดและลอเรนก็ได้นำเอาแอนนาเบลมาเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ของพวกเขาจนถึงทุกวันนี้ ว่ากันว่าระหว่างที่เอ็ดและลอเรนขับรถนำตุ๊กตากลับบ้าน แอนนาเบลได้พยายามทำให้รถของพวกเขาเสียหลักจนเกือบเกิดอุบัติเหตุ และหลังจากที่มันถูกนำไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์แล้ว ชายคนหนึ่งยังเคยประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต หลังจากที่เขาพูดจาดูถูกแอนนาเบลระหว่างที่เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์อีกด้วย เรื่องราวของแอนนาเบลที่ถูกเล่าไว้ในคอนเจอริงภาคหนึ่งนั้น เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับคำให้การของผู้อยู่ในเหตุการณ์จริง แต่ในหนังแอนนาเบลซึ่งเป็นภาคแยกออกมานั้นเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาซะส่วนใหญ่ อย่าลืมกด subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืด และถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ให้พี่นานาด้วยนะคะ